ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ ก่อนจะฮาโลวีนจอนดี้ขอเวลตันก่อนวันปล่อยผีก่อนแล้วกันวันนี้ถ้าหากว่าเสียงผมแหบๆหรือว่าใช้เสียงได้ไม่เต็มที่นะต้องขออภัยกันด้วยเพราะว่าผมนั้นไข้แดกจากการฉีดวัคซีนนั่นเองยังไม่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เกเรซินและก็จอนดี้ในการหาเคียวด้วยนะฮะให้ดีกว่านั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่อง maoukuma ด้วย Let's go ไปดูกันฮะว่าวันนี้เขาจะทำอะไรไปเลย ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน
นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ
<laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย
ออกไปตามหามันซะทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว
และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร maoukuma X คิงพีซ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น และก็เป็นธรรมเนียมของจอห์นดี้ไปแล้วฮะที่เปิดมานั้นจะต้องไปตีเจ้าทะเลมึงเห็นเรือกูเป็นเรือสองแถวหรือไงว่าโอ้ขึ้นกันจังเลยพวกวัยรุ่นตาเด็กสมบูรณ์แล้วดูโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ให้ช่างแม่งแล้วกันกูบินไปก็ได้เวนและระหว่างที่บินไปหาเจ้าทะเลนะครับตามธรรมเนียมของช่องเราเหมือนเดิมเราจะแจก gift card นะฮะมูลค่าหนึ่งร้อย Robux ทั้งหมดสองโค้ดด้วยกันนะฮะสามารถเอาไปเติมได้ที่เว็บ Roblox gift card นั่นเองนะครับจะได้ Robux ทั้งหมดหนึ่งร้อย Robux นะครับบอกไอเทมพิเศษด้วยนะครับแจกสองโค้ดเท่านั้นนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะครับโค้ดแรกก็ขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งก็ไปหาเอาเองแล้วกันผมซ่อนไว้อยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละหากันให้เจอแล้วกันนะใครได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยได้แค่สองคนเท่านั้นนะทุกคนโค้ดทั้งหมดสนับสนุนโดยเว็บ First Shop นะสำหรับใครที่อยากจะเติม Robux ก็ไปได้เลยนะจ๊ะโอเคไปไปตีเจ้าทะเลกันดีกว่าและครั้งนี้ไอ้กิ้งกือทะเลก็เป็นตัวสีขาวน่าเกลียดน่ากลัวอีกแล้วแฮและวันนี้กูเอาฟีนิกซ์มานะนะน้องๆกูเริ่มพูดเป็นจริงแล้วตอนนี้นะครับเออพูดไม่ชัดแล้วทีนึงยังมาเสียงแหบอีก <laughs> ไม่น่าฉีดวัคซงวัคซีนเลยใครฉีดวัคซีนแล้วบ้างคอมเมนต์กันหน่อยนะทุกคนนะเป็นไงกันบ้างฮะแขนยังใช้ได้อีกหรือเปล่าใช้ผลฟีนิกซ์นี่มันดีจริงๆฮะเราสามารถหมุนเป็นลูกข่างเบเบดได้นะครับมันเจ๋มแมวเจ๋มว้าวจริงๆนะฮะนี่นี่ดูดูหมุนหมุนหมุนแน่และสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยโอ้โหน่าจะเป็นผลที่ยัง โอ พี อยู่นะถึงจะโดน nerf แล้วก็เถอะมีมังกรไม่ตั้งหลายล้านตัวตีกว่าจะตายแม่งนี่มันสิบห้านาทีแล้วนะ <laughs> ตียังไงวะเออพวกมึงอู้งานกันหรือเปล่าโอ้ฟีนิกซ์กูจมน้ำและก็ตามธรรมเนียมฮะถ้าหากว่าจอห์นดี้เป็นคนปิดฉากเจ้าทะเลแล้วก็มันจะได้กล่อง tier แรกอย่างแน่นอนพวกมึงคิดว่ายังไงวะ <laughs> คิดว่ามันจะเป็นไปตามคำทำนายของเกเรซินหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยมันกำลังจะตายแล้วนี่กูจะไม่ปิดฉากโอเคมันจะต้องกล่อง tier สองขึ้นไปอย่างแน่นอนนี่นี่จอห์นดี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเออเดี๋ยวไปดูกันอ้าวอ้าว ไม่งั้นกิน tier หนึ่งอยู่ดีไอชิบหาย ได้ไหมได้ไหมเออ อย่าหวัง <laughs> อย่าหวังเลยต่อไปเป็นตัวสีเขียวฮะว้าวเฮ้ยตัวนี้เป็นตัว secret เลยนะเนี่ย <laughs> ตัว secret อีกแล้วเหรอเออกูพูดตัว secret แล้วได้ tier หนึ่งทุกทีเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันงงใจไอ้ไอ้มังกรมันยิงใครกันแน่มันยิงกูหรือมันยิงไอ้กิ้งกือทอดครั้งนี้ผมเอาผลแก๊สมาแล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเป็นผลที่ยังฟาร์มเจ้าทะเลได้เร็วอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเออฟินิกมันช้าไปหน่อยนะนะเออนี่ขนาดมีมังกรหลายตัวแล้วเนี่ยโอเคใกล้จะตายแล้วกูขอปิดฉากเลยแล้วกันนะ <laughs> อ่ากูลืมไปถ้ากูปิดฉากแล้วได้ tier หนึ่งอ่าชิบหายแล้วไงเฮ้ยมันเป็นมันไม่ได้เป็นไปตามคำทำนายอย่างแน่นอนเฮ้ยเปิดประตูมาซะอย่า เออเออกูเชื่อแล้วอืมนั่นแหละฮะท่านผู้ชมอืมกูเพลียมาก <laughs> เออจอนดี้รู้สึกเซ็งมากเลย <laughs> ก็ไม่ได้เคลียร์สักที บินไปที่เกาะนี่ดีกว่าโฮเค้กไปฟาร์มไม่ได้ตันดีกว่าวันนี้เฮ้ยแล้วสึนามิมาจากไหนวะน่ะภัยพิบัติก็เยอะชิบหายเลยเดี๋ยวนี้เฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ยในนั้นมีคนนี่หว่าเอาบิ๊กมัมเกิดเลยเนี่ยเอ้าไม่มีใครรู้อ่ะเฮ้ยนั่นไงมันยังไม่ตายกูขอฟันเลยแล้วกันนะ ไอ้ย่าอ้าวอ้าวเฮ้ยทำไมบิ๊กมัมหัวลาน อะไรวะเนี่ย เอ้ามันไม่ตายทำไมมันไม่ตายนะเอ้ากูงงมากเลย bug เลยเนี่ย <laughs> กูสาดีใจชิบหายมันไม่ตายนี่หว่าหรือนี่มันอาจจะเป็นวิญญาณบิ๊กมัม <laughs> กูโดนผีหลอกในคิงสักสีทุกคนจอร์ดี้โดนผีหลอกช่วยจอร์ดี้ด้วยไม่ไหวแล้วเบื่อเบื่อจอร์ดี้ก็เข้ามาฟาร์มในโลกกระจกหน่อยละกันนะเบื่อชิบหายเลยเออกูขอหน่อยละกันนะอาวุธมึงเนี่ยเออหรือผ้าคลุมมึงก็ได้กูยังไม่ได้สักทีเนี่ยเอ้ยกูตีมาจะแปดล้าน อี พี แล้วนะมันยังไม่ได้สักทีเนี่ยเออขอหน่อยละกันโอ้ยตีกูยังแรงเลยตักคาตาคุริมันจะฟักเก๋อตีไปกูแม่งก็ตายอยู่ดีแม่งเอ้ยไม่ตีแม่งละ <laughs> เจ้าทะเลเกิดยังวะเนี่ยอยากรู้อยากเห็นอยากไปตีเจ้าทะเลและคิดถึงเหลือเกินไหนขอดูซิมันเกิดหรือยังวะเฮ้ยเออเนี่ยเกิดแล้วโอเค let's go หลายก็จะเห็นว่าพี่ทำไมมุมกล้องเป็นอย่างนั้นกูรู้ว่าพวกมึงก็เคยเป็นฮะมุมกล้องบั๊กใช่แล้วฮะเกมนี้มันไม่แก้สักทีกูก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมึงแก้กูหน่อยได้ไหมเออบางทีมันก็บั๊กบางทีแม่งก็ไม่บั๊กกูก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเคมาดูดิจะเป็นไอ้กิ้งกือทอดตัวสีอะไรจะเป็นตัว secret อีกหรือไม่ <laughs> ขอตัวแบบสีดงสีแดงอะไรเงี้ยไม่ได้เจอนานแล้วเออเดี๋ยวมาดูดิ หวังสีแดงเสือกได้สีน้ำเงินเฉยเลยกูงงใจมากเออช่างแม่งแล้วกันอาจจะได้ของดีก็เป็นได้ <laughs> มาลุมกระทืบมันเลยตอนนี้คนกำลังเริ่มทยอยมาแล้วมาเลยพวกขบวนร้อยอสูรของจอห์นดี้และผลแก๊สหำนี่ก็บักบ่อยเหลือเกินฮะดูจับตาจับตูดดูดีๆดูฮะจอห์นดี้จมน้ำแล้วก็เขาก็เอาเอาเอาโดนรีเควียมเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ดูฮะโอ้โห นี่มันเป็นการตัดเวลาที่สุดยอดไปเลย <laughs> รีเควียมตูผมจะไม่เป็นคนลาดแน่นอนว่ากูจะไม่เป็นคนปิดฉากเจ้าทะเลตัวนี้ยืนดูเฉยๆแล้วกันนะนะอืมเพียแล้ว นี่โอเคเรียบร้อยมันต้องได้ของดีแน่ๆเลยถ้าจอร์ดี้ไม่เป็นคนลาดนะนะเออหรือว่าเป็นคนจบการต่อสู้นี้นี่ tier สอง tier อ่ะ แม่งโปแม่งมาแต่ไกลเลย ชิบหาย tier หนึ่งอีกแล้วโอ้ไอเด็กหัวโตนี่มันเป็นใครเนี่ยโอ้หน้าหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวน่ากลัวกว่าจอร์ดี้อีกยิ้มกระชากใจชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันโอ้เสียงกูยังแหบเลยฮะว่าเสียงกูแหบมันน่าจะแหลมกว่าเดิมเยอะเลยท่านผู้ชมเหมือนเดิมอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกูด้วยนะทุกคนนะเฮ้ยจอจอร์ดี้กูจมน้ำเหรอเมื่อกี้โอ้ยไม่น่าเลยลงไปเล่นน้ำเฉยเลยกลัวน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอเราอ่ะโอเคจัดการเลยแล้วกันนะชีวิตเราต้องสู้ต่อไปเคียวเราต้องได้แหละสักวันหนึ่งนะนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะอัปเดตฮาโลวีนแล้วไงเออกูกลัวว่ามันเคียวมันจะออกยากกว่าเดิม ไม่นะมันจะมีอาวุธชิ้นใหม่ออกมาใช่ไหมเออค้อนมรณะทำเนียมเดิมฮะทำเนียมเดิมยืนดูเฉยๆก็พอยืนดูก็ได้กล่อง tier หนึ่งเอ้ยไม่ใช่มันต้องได้กล่อง tier อื่นบ้างหรอวะอันนี้กูกี่คลิปแล้วเนี่ยได้แต่กล่อง tier หนึ่งเฮ้ยทุกคนใครจำได้บ้างว่าเออเราไม่ได้กล่อง tier สามมากี่คลิปแล้ววะ มันน่าเศร้าเหลือเกิน โอ้โห ไม่น่าพูดเลยกู กูอยากรู้จริงเลยพวกที่ได้เคียวจากกล่อง tier หนึ่งเนี่ยมึงทำบุญด้วยอะไรเอ้ยนี่มันผลโอเปนี่หว่าไอ้น่าลองเหมือนกันเนี่ยไม่เคยเล่นเลยผลเนี่ยสนใจแดกเลยแล้วกันนะโอเค นายจอนนี่ขอลองผลโอเปโอเปหน่อยดิมันจะเก่งขนาดไหนกันเทียววะนี่เปิด room กลางอาณาเขตโคตรเท่เลยนี่กูเป็นอาจารย์โกโจหรือเปล่าวะเนี่ยกลางอาณาเขตได้โอ้ยสามารถนี่เลยเอาหินมาถล่มหัวได้โคตรเท่แล้วก็ skill C ขโมยหัวใจเธอนะจ๊ะจุ๊บๆนี่นะฮะแล้วก็เอาหัวใจมาบีบเล่นปุ้มก็ไปเรียบร้อยแฮ่ให้เลื่อนรถเลยดีแล้วก็ skill V แกมมาฮะโอ้ยพุ่งทะยานแล้วก็ skill B สามารถ teleport ได้แล้วก็ skill E ฮะนี่เลย counter shock นะฮะแต่กูกูกูตานใช่ มันมันน่าเล่นหรือเปล่าวะผลเนี่ยกลับมาที่โลกเก่ากันหน่อยละกันไม่ได้กลับมานานว้าวนี่เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เองเหรอ <laughs> กูลืมไปหมดแล้วเฮ้ยมาไงวัยรุ่นตาเด็กสมบูรณ์นายอยากจะได้ผลปีศาจใช่ไหมล่ะโอเคเดี๋ยวกูสุ่มให้รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะเอาผลดีๆมาให้เลยนี่จัดมาผลแรกชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่เป็นงาน common แหมผลทรายโอ้แย่ได้ผลแสงมาเฮ้ยมีใครจะเอาบ้างเอ้ยนี่เด็กใหม่นี่นี่ไงเออเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมเอาเอาไปเลยนี่นี่นี่เดี๋ยวรอเอาไปอ้าวอ้าวอ้าวได้คนเฉยเลยเฮ้ยโอ้มึงจะมาแย่งกับเขานะ พอจอนดี้กลับมาสู่โลกใหม่งานเข้าเลยฮะอยู่ๆบอสสองตัวแม่งเกิดพร้อมกันเลยฮะบิ๊กมัมกับไอซามูไรหน้าโง่แฮะแน่นอนเราเลือกบิ๊กมัมอยู่แล้วเพราะเราต้องการดาบมันยังไงล่ะ แมวคนน่าจะตีกันเยอะเลยนะเนี่ยโอเคเราขอไปแจมด้วยแล้วกัน <laughs> โอเคขอแล้วนะดาบหรือหมวกมึงก็ได้อะไรก็ได้ที่มึงไม่ให้กูเลยนะเออขออย่างสักอย่างนึงก็ยังดีขอเถอะผ่านไปแปดล้านปีฮะตอนนี้ยังฟาร์มกันไม่เสร็จเนี่ย <laughs> ตีคือโคตรนานเลยบิ๊กมัมเนี่ยทำไมมันตายยากตายเย็นอย่างนี้วะเลือดมึงจะเยอะไปไหนกูถามจริงนะเออตายตายได้แล้วเวนเร็วอู้นี่ก็เด้งกระดอนด้วยนี่โอ้โหโอ้อะไรวะเนี่ยอะไรเวงชิบหายเลยดาบจงมาดาบจงมาโจโอ้โอ้ ฮ่าฮ่า ฮ่าสวัสดีครับจอห์นดี้เกลือ พูดแล้วเศร้ามานั่งฟาร์มเวลดีกว่าเวลตันแล้วไปเอาดาบรอดีกว่าทุกคน <laughs> อี พี นี้ไม่ต้องทำหม่ำอะไรแล้ว โอเคฟาร์มไปยาวครั้งนี้พอเอาผลมังกรมานะเพราะมันน่าจะฟาร์มง่ายที่สุดแล้วโอ้อ้าวกูได้แล้วนี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยไหนมาดูที่มันจะโกงขนาดไหนวะเขาเรียกอะไรอะเสียมไม่ใช่แล้วสามงามหรืออะไรเขาเรียกอะไรช่างแม่งแล้วกันเออดาบของไอ้คาตาคุริทำไมดาบมันรู้สึกกากๆแปลกๆว่ากูละงงใจดูท่าฟันกูนึกว่าไม้ลูกชิ้นในชิบหายไหนท่า Z ดินี่พุ่งหัวท่า X โอ้โหคอยดาวก็ตาวตกหำอะไรวะเนี่ย กระจอกมากๆเลยนะเนี่ยเนี่ยโอ้ motherfucker และตอนนี้ก็เป็นฟาร์มตัวสุดท้ายแล้วฮะเราจะเลเวลตันกันแล้วนะจ๊ะโอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่าฮ่าพ่นพ่นยางพ่นพ่นทุกอย่างที่มีอายาฮู ระเบิดตุ้มตามเกิดเป็นโกโก้คันเฮ้ยเลเวลจะตันแล้วเย่เลเวลตันแล้วเว้ย กูควรดีใจดีไหมเนี่ยและถึงเวลาทำขั้นตอนในการเอาดาบรอแล้วเราต้องมาคุยกับไอ้บักหำนี่ก่อนเขาบอกว่าให้เราไปจัดการใครสักคนหนึ่งที่อยู่ที่เกาะแรกหรือเปล่านะน่าจะใช่ <laughs> โอเคมันชื่ออะไรอะแคปป้าเหรอโอเคคล้ายๆเวปป้าหรือเปล่าผมก็หาเวปป้าอยู่ตั้งนานดีนะมีน้องมังกรอีกคนก็ช่วยหาไม่ละกูหาก็เป็นสิบชาติแน่ๆโอเคจัดการมันเลยลุมกระทืบ <laughs> โดนมังกรลุมเซิร์งนะมึงนะเรียบร้อยโอเคกลับรับ quest ต่อไอ้วัยรุ่นกูกลับมาแล้วไหนขอ quest หน่อยดิอ่า quest นี้มึงให้กูไปทำอะไรต่อไหนมาดูดิอ่าไปจัดการอนูบิสเหรอโอเคได้ ของชอบอยู่แล้วอนุบิสเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยอนุบิสนางโง่นี่เลยก็ถล่มแม่งเลยละกันนะนี่นี่จวดจวดจวดเรียบร้อยตาย <laughs> ตายโคตรง่ายเลย reset ซะ quest ต่อไปหน่อยครับน้องแหมจัดมาเลยยาวๆฮะเออโอเคก่อเดิมเลย ไอ้ผู้ใช้ผลไฟกูมาละยิง beam ใส่หน้าตุ้ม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 เรียบร้อยคิดว่าลูกไฟนั้นจะทำอะไรมังกรตัวนี้ได้เหรอนี่นะเว้ยจอร์ดี้กลายร่างเป็นมังกือเลยนะเว้ยและ quest ต่อไปคือให้เราจัดการโอเคคนในเกาะนี้โอเคบอสไอ้นี่นี่เองจัดเลยกันนะอย่ารอช้ามันอยู่ตรงนี้นี่เองยิง beam ใส่หน้ามันตูมเรียบร้อยตายแน่ๆตายโหงแน่ๆย่ายิงยิงบึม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 บัมซัมเบ้ล็อกเล็กมันเล็กตาซอยเฮ้ยตายยากเหมือนกันนะเนี่ย quest ต่อไปให้เราไปจัดการบอสที่อยู่บนเกาะด้านบนนั่นเองโอเคมีคนไปรอแล้ว <laughs> รอกระทืบมันอยู่แล้วจัดเลยแล้วกันนะอืมฮะพอกระทืบมันตายก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปจัดการบอสอีกตัวหนึ่งที่เราจัดการมานับล้านครั้งแล้วฮะทุกคนไป let's go นั่นก็คือไอ้บอสดองดองเนี่ยไม่ใช่มันชื่ออะไรนะ <laughs> บอสคาตาคุรินั่นเองโอเคจัดการมาเลยนี่นี่นี่พอจัดการเสร็จก็กลับมาคุยกับไอ้วัยรุ่นคนนี้ฮะมันชื่ออะไรนะเจ้าเสืออย่างนั้นเลยมึงเป็นเสือเหรอเออแล้วมันจะขายดาบให้เราในราคายี่สิบห้าล้านโคตรแพงเลยอ๋อได้มาแล้วนี่ละโอ้ยดาบโคตรเท่ไม่ใช่ได้เลยเนี่ยไหนเคยวาคีดิโอ้ไม่มีออร่าอะไรเลย ไหนไหนขอ test skill หน่อยซิมันจะเก่งขนาดไหนกันเทียววะดาบเนี่ยเออไหน skill Z นี่อุ้ยอุ้ยโคตรเท่คล้ายๆสามดาบเลยเนี่ยอุ้ย skill X เล็งได้ด้วยนี่มันเป็นปืนหรือเปล่าวะเนี่ย โคตรเฟี้ยวและกระเจียวเรืองแสงโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับกับการผจญภัยของจอห์นดี้และแล้วเขาก็เวลตันแล้วแต่เคียวเขายังไม่ได้นะทุกคนนะเออขอพักเสียงก่อนแล้วกันตอนนี้เนี่ยนักเสลดเต็มคอนะครับยังไงก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันถ้าเสียงมันออกมาไม่ดีนะเออพยายามจะให้หายเร็วๆแล้วกันก็เม้นกำลังใจด้วยแล้วกันนะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป